ปึ๊บ โอ้ยเสีย มาทำชาไข่มุกกัน แต่ค้างไว้เพื่อเติมส่วนผสมให้ถึงเส้นที่กำหนด โอเค จะค้าง ยังไม่เตะอ่ะ ตายแล้วขอโทษเอาไปเอาไป ลืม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 เอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่แก้มือใหม่ขอโทษขอโทษ เอาไปเลย เอาใหม่นะเอาใหม่เมื่อกี้อะ เสียงเกมดังมาก โอ้เลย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  เยอะเลยไม่เป็นไร โอ้ยอยากกินชาไข่มุกเลย ทำไมมันเสียงดังจังปิดดีกว่าไอ้เชี่ยดำ เออเสียงอะ ปิดเลย เฮ้ยใส่ไปดึงไม่เป็นไรทำไม กระตัดกระตัด เฮ้ย <coughs> จุดแก้วด้วยกันเลย สนามข้างแล้วตอนนี้ตอนนี้แห้งแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> กูมั่วไปแล้ว หยอกหยอกไม่คืออะไรนะไม่คืออะไรไม่รู้อะ เฉียบโหฉี่คนเลย ปาดิเตอร์ ฝนหยุดตกแล้ว ติดทางจ้าและจ้าจ้า เสียงมันดัง ก็เลยปิดแม่งไปเลย อ้าวเยอะจังเลยอ่ะเล่นใหม่ดีกว่า เล่นมาเล่นมา เอามามา โอเค เจ็บ อ้ายอย รู้สึกอยากกิน ชาไข่มุก อยากกินชาไข่มุกขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ รู้สึกอยากกินชาไข่มุกขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ อ๋อเยอะเยอะเยอะ <laughs> เลยเลยเลย เกมนี้มัน มาจากทาง Google นะ ฉลองครบรอบ 3 ปีที่ 29 มกราคมเป็นเกมที่ทาง Google เขาที่สร้างขึ้นมาให้เราเล่น เราก็เล่นนะ แต่มันน่ารักมากๆ เราก็เล่นเลยฮะ อร่อย <laughs> นี่เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่รู้เลย เราไม่รู้ชื่อเว้ยอะไม่รู้ชื่ออะเข้าใจไหม พูด ขอโทษที่พูดดีๆไม่เป็นนะตอนนี้ <laughs> แล้วคุณพูดไปตัดแต่แล้วคุณพูดไปตัดแต่ แล้วคุณพูดไปตัดดิ เยี่ยมไปเลย นี่ชามุกนะฮะ อร่อยดูดิชาไข่มุก โอ้ my god อย่ารออย่ารอเลย โอ้อยากกัน มีน่ากินทั้งนั้นเลย ว้าว โอ้โหสุดยอดเลยอะโอ้โหโอ้โห เป็นค่ำคืนที่ดีนะหิว อะไรเนี่ย